สาธิตครับการเก็บสายน้ำหยดครับผม ของเล่นใหม่ครับ เฮ็ดเป็นเขากล้วย
อ๋อ
เดี๋ยวเฮ็ดให้มันแก่นตัวนะ บ่ทุบให้มันแก่นเนาะ มือหนึ่งมันก็จับอีกฝั่งหนึ่งไว้ตัว เออ เบรกกันไว้ตัว จับไว้ เออ ยังบ่ทันได้คล่องครับ ยังบ่ทันได้คล่อง เก็บสายน้ำหยดครับ ก่อสายน้ำหยด ไอเดียมาในยูทูบครับ <laughs> ดีกว่าสิมาม่วน รุ่นฉุกเฉินครับ คิดมื้อนี้ฉุกเฉิน มันสามารถไล่น้ำออกได้ครับ เฮาเอามือลูบน้ำออกได้นำครับ
โอ้ หนักเอียงนะ เจ้ารักเงินดิ
มึงมาตอกแน่นตัวนั่นน่ะ นั่น เอียง บ่แม่นนั่น มันนั่น